ดิว อริสราแซ่บต่อเนื่อง อวดแสงผิวที่สมุย สมฉายาเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล เรียกว่างานนี้ครับไม่เสียชื่อเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลอย่างแน่นอน และคาดว่าไม่ลงจากตำแหน่งง่ายๆครับสำหรับนักแสดงสาวอย่างดิว อริสราทองบริสุทธิ์ ที่บอกได้เลยครับว่าหากพูดถึงทะเลนางสาวสวยคนนี้ครับต้องลอยมาแต่ไกลเพราะไม่ว่าจะทริปทะเลไหนๆครับเสื้อผ้าหน้าผมของสาวดิวนั้นก็จัดเต็มมากๆบวกกับผิวขาวๆหุ่นเป๊ะๆของเธอแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงหนุ่มๆเลยครับว่าจะไม่ร้องว้ากได้ยังไงก็อย่างสาวๆนั้นครับยังจ้องเคลิ้มไปกับสาวดิวด้วยเลยและล่าสุดนั้นครับกับทริปสมุยโดยฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของหวานใจครับอย่างเบน เดม่อนเจ้าของแฮชแท็ก kdkj เจ้าเดิมครับกับชุดบิกินี่ลายเสืออวดแสงผิวและหน้างวนๆครับที่เรียกว่าแซ่บเบอร์ใหญ่ ต้องยอมรับเลยครับว่าเธอคือหนึ่งในตัวแม่ที่แซ่บในวัย 30 ปีจริงๆสมแล้วละครับกับฉายาเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ